ดูพี่โด
เงินเป็นปึกปึกกองดึกดึกน้อง I'ma go get some ของ no ของดองชีเรียนของปลอม How from บ้านนอก
โอเคครับเด็กๆน้องๆหนูๆวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่แล้ว ช่อง no one no god no 1 no 10 no 12 no 13 no 14 no 15 no 16
A few moments later.
no 17 no 18 no 19 no 20วันนี้พี่ก็จะมาแบบว่าเนี่ยพี่จะมาเข้าห้องพวกเนี้ย ไปแอคอะ แบบมันพี่ว่ามันต้องมีเหวอกันอะแบบไอ้เชย อะไรเนี่ยตัวตึงมา ได้ไง
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เดี๋ยวหาห้องก่อน โอ้ยมันมีแต่คนเชิญจัดอันดับว่ะแม่ง เอ้ย
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
เอาเฮ้ยกูไม่เล่น เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แรงแพทคนเดียวเว้ย
แต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป
แม่ง เว้ยกูจะมา ไอ้เหี้ยกูจะมาเกลียดเอาสักหน่อย ไอ้เหี้ยนี่ยังกากว่า แล้วกูอัดคลิปอยู่ด้วยเฮ้ย แม่งชิบหายละ แล้วแม่งกดเลยนะเหี้ยจังไรชิบหายเลยคนเหี้ยอะไรวะ กูจะมาแบบว่ากูจะมาพิมพ์แบบเกรียนมันอะแล้วแม่งกดไปเลย คือไม่รีรออะไรเลย โอ้ยเหี้ยกูแพ้กลัว
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เฮ้ย
First blood.
ไม่ตาย
Double kill. Triple kill.
แล้วกูไม่ได้คิว เฮ้ยมันได้ คิวไอ้เหี้ยดำคิวมัน3คิว damage 300ใช่เปล่าวะ ล้านทั้งเปล่าวะไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วกูมาได้ไงเนี่ย โอ้ แล้วแม่งกดไม่ลงเลย มึงดูพี่โด ไปแล้ว เอาเพื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยทำไมมันกูชนะทำไมปืนกูกากกว่ามันอีกวะ ช่วยด้วย โอ้ยยังจะโง่ไปตายเหี้ย
First blood.
เอ้ยแม่งเครียดว่ะ ไอ้เหี้ยมันอยู่กับกูเพี้ยอะไรนะบ้า ล้ม
Double kill.
โอ้ ย ตายเลยเหี้ย แม่งแล้วแม่งไม่บอกไม่อะไรด้วยนะ ทีมแม่งเอ้ย คุยเพี้ยนแน่เลยเหี้ย โอ้อะไรเหี้ยนั่นก็กดไม่รอเลย เอา กลัววาระสุดท้ายกูมาถึงแล้ว
First blood. Ace.
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดี
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ได้อยู่เว้ย โอ้ย แพ้เลยเฮีย กูออกด้วยสัตว์ ไม่เล่นคุยเลยเฮีย โอ้ยครับจริงๆน้องๆหนูๆสำหรับคลิปนี้ก็พอละไม่เล่นละเฮีย แม่งกูจะมาทำคลิปเกรียนคนสักหน่อย คุยกดเข้าไปแล้วแม่งกดไปเลย กดไปเลยนะ มันกดไปเลยนะทุกคน